ค่ะ ก็จะมาเฉลยข้อสอบเรื่องการคูณเมทริกซ์นะคะ ข้อสอบข้อนี้ก็จะตอบเป็นคอควายนะคะ โดยนำเมทริกซ์ ไม่ใช่สิ โดยนำแถวที่ 1 ของคอลัมน์ A นะคะ ตรงนี้เป็นคอลัมน์ A คูณกับคอลัมน์ที่ 1 ของ B นะคะ ก็จะเป็น 1 4 คูณกับ 5 6 นะคะ ซึ่ง 1 กับ 4 คอลัมน์แถว A 1 4 สามารถคูณคอลัมน์ที่ 1 ของ B ได้นะคะ มันก็จะเป็น 1 คูณ 5 แล้วก็ 2 คูณ 6 ก็จะได้เท่ากับ 5 กับ 12 ก็จะได้ แล้วก็จะนำผลรวมคำตอบนะคะ มาบวกกัน ได้เป็น 5 บวก 12 เอาไม่ออก 12 ก็ได้เท่ากับ 17